ป้าแดงมาแล้วจ้า ป้านกก็มาจ้ะ กำลังเดินมาเนาะ <laughs> พาเข้าป่าจ้ะ หาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ คอยดูวันนี้จะได้เห็ดอะไรดึงเนาะ ขึ้นป่าขึ้นเขากันจ้ะ ไปไป เจอเห็ดเหลืองจ้ะ เดี๋ยว อุ๊ย จะถอนกองเด้อจ้ะเด้อ ถอนกองเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลัง โอ้ย อันนี้หักเลย นี่ มีอีก มีอีก มันอยู่สาดเซเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย หลายดอกจ้ะ เดี๋ยวขยับตามเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ขยับตามเห็ด ขาอย่างยาวๆ ถ้ามันงอกก็มดเนี่ย ขามันจะเอาหัก ถ้ามันงอกก็มดเนี่ย ขามันยาวจ้ะ แต่ถ้ามันงอกในป่านั่นก็อีกอย่างหนึ่งนะ บางทีก็บางบ่อนก็ขาสั้น บางบ่อนก็ขายาวจ้ะ ขยับไป นี่จ้ะ จกไปกลัวจะไปเจอทาก ทากมีแต่ตัวบักเอฟซะด้วย ขายาวดีขึ้นค่ะ อึ๊บ นี่ลอยขึ้นไม่ได้ โอ้ย หัก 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 นี่ ขาหักไปเลย งามอยู่เด้อจ้ะ เนี่ย ดอก นี่นิดหน่อย นี่จ้ะ เดี๋ยวนี้ ตรงนี้อีกนิดหน่อย จ้ะ สี่ห้าดอกตรงนี้ เจอเห็ดเหลืองจ้ะ ดอกยังงาม อุ้ย ขาด เดี๋ยว นี่ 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 เก็บไปเรื่อยนะ เก็บไปเรื่อยนะจ๊ะ หลายดอกอยู่จ้ะ งามงาม เนี่ย ออกมาเป็นซุ่มเลย เนี่ย นี่ นี่ นี่อีกจ้ะ เป็นแถวเลย โอ้ เป็นแถวเลยจ้ะ เก็บจ้ะ เก็บ จกเอา จกเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย โอ้ย ต้องใส่ถุงมือแหละ เพราะว่า โอ้ย หักหมดเลย เซาะเป้าเลยจ้ะ เริ่มจะเกิดความไม่มั่นใจ จกลงไปมันลื่นๆ กลัวจกไปเจอทาก โอ้ย ทำความสะอาดยากไหมเนี่ย โอ้ย ขาด ขาด โอ้ย โอ้ย ขาด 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 ขายาวๆ เนี่ย อันต้องไต่ยาเนี่ย เนี่ย อันแบบเนี้ย ทำความสะอาดยากจ้ะ วางทับเห็ดเข้าไปนั่น หน่อยๆ นี่เอาไหม โอ้ย หักเลย โอ้ย หักจ่อย เออ หมุนเมหมด เออ เอา ไปซะ อันนี้ดอกใหญ่ ดอกแม่ โอ้ย ดอกแม่มันหรือเปล่า หักจ่อย อย่างใหญ่ นี่ ขาอย่างยาว ปาติโท ไปเด็ดนี่เนาะ หักอีกอะ มันโดนฝนแล้วมันเซาะ ขาดจ้ะ ไม่ขาด เสียงรถเขามา จ้ะ ตัดขามันเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้อีกหลายดอกจ้ะ เก็บให้ดูเด้อ โอ้ย อันนี้ดอกเถาเนาะ ดอกใหญ่จ้ะ โอ้ย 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 อย่างงาม งาม เพราะเป็นดอกไม้ เนี่ย ต้องค่อยๆ จ้ะ เดี๋ยวจะไปเหยียบมองไม่เห็น ขายาวๆ อันนี้สงสัยจะนานแล้วแหละ ออกนานแล้วจ้ะ จนจะเปียก เปียกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย อุ่น อุ่นจ้ะ ดอกใหญ่ใหญ่นักตึงจ้ะ อีก อุ้ย กิ่งคุโลคุโล เดี๋ยว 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 ดอกนี้ ถ้าไหนไม่งาม ไว้กินเองจ้ะ เดี๋ยวมีอีก โอ้ย ตำหลืบ ตำหิน ตำซอก นี่นะ เป็นปุ่ม เป็นปุ่ม โอ้ย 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 ที่ทำแรงก็ไม่ได้ มันจะแตก ขาแน่นเปี้ย จักป้านกไปถึงไหนละ เดี๋ยว เนี่ย มันขึ้นมาไม่ได้ ดอกไม่งาม แต่ก็เอาจ้ะ โอ้ย อันนี้ยาวเลย เป็นอืดจืดจ้ะ เปียก อ้อเหยาะ อ้อเหยาะเอะแยะ เย็นแยะ โอ้ย อันนี้ก็เน่า เนี่ย ได้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู น่าจะได้อยู่ดอกจ้ะ เอายากแต่ มือใหม่ก็ไม่ค่อยได้ดังใจ นี่นะ มันงอกอยู่ใต้หญ้า ใต้มอส ต้องค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ แรงไม่ได้แล้วมันแตก แต่ว่า นี่ใส่เถอะ เอาแค่นี้ก็เอาจ้ะ เหลืองสองสามดอก ได้หอบอีกแล้วจ้ะ หอบเดินตามป้านก หอบไม่ทันจ้ะ หากันยาก นี่ โอ้ย ดอกนี่ งามงาม ไปต่อจ้ะ เดินหาป้านกไม่เจอ ไม่เจอเห็ด เก็บเห็ดดีกว่าเนาะ นี่ไปเอาเลย เอานี่ โอ้ย แตกจ่อย คือนุ่มนิ่มแต่ละ สองดอก เห็ดเหลืองจ้า เห็ดเหลืองก็พอได้เก็บนะจ๊ะเนาะ ดอกใหญ่ บ่อนละสองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หลายบ่อนก็หลายดอกนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ยุงจ้ะ ยุงดา เห็ดดา บินจะเข้าตาเลยจ้ะ แมงวันดา นี่จ้ะ ไม่งาม เนี่ย เก็บเห็ดเหลืองกันจ้า จ้ะ ดอกอย่างงามงาม ปันเป็นดอกไม้ งามงามจ้ะ นี่อีก ดอกนี้เป็นไงเนาะ ได้จ้ะ ตรงนี้หลายดอก แต่ดูแล้วจะเก็บยากนะ เสียงหัก มันเหมือนกับมันกรอบ เนี่ย มันจะอยู่แบบเนี้ย เนี่ย มันจะเก็บยาก เนี่ย จะเอาดีไหมเนี่ย โผล่ออกมาจากจ่าไม่ได้ หักจ่อย เอา หัก เอา โอ้ย อยู่ในนั้นเลย เอา ใส่เป็นเชือก เนี่ย เน่าจัง นี่ก็จะเอาเลย อยู่ใต้ราก เนี่ย โอ้ย แต่ละดอก <laughs> เอาแค่นั้นก็พอจ้ะ เห็ดเหลืองจ้ะ อันนี้มันน่าจะงอกใหม่ๆ จ้ะ นี่ มองไม่เห็น ดอกนี้ไม่เอา แค่นี้จ้ะ เจอเห็ดเหลืองด้วย นี่ดอกยังงามจ้ะ โอ้ย ถ่ายดูด้วย โอ้ย งาม ขายาวพร้อมจ้ะ หลายดอกอยู่จ้ะ เดี๋ยว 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 งาม เป็นดอกใหม่ นี่นะ โอ้ย สาม สี่ ห้าดอกหม้อกิโล งามจริงๆ โอ้ย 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 เนี่ยจ้ะ นี่มีอีกกระดุกนึงเดินนี่ นี่ ปาติโท งามจ้ะ โอ้ย จะเอาออกเป็นอะไร ไอ้แนวนี้ร่วงใส่เต็ม นี่นะ อื้อหือ งามงาม เป็นปุ่มเลยเนาะ เก็บจ้ะเก็บ คือดึงบ่ขึ้นเนาะ แสดงว่ารากอยู่ลึก ตรงนี้จ้า ไปต่อแล้วจ้ะเนาะ สามดอกนี่อย่างงามจ้ะ งามงาม น่ะ ใหญ่ดางามผม ปาติโต สวยงาม โอ้ย เห็บไอตัวบินได้อะ ยังมากจ้ะ บินตอมเต็มเลย กองไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ มีแต่เห็ดแบบนี้ อยู่ในหญ้านี่ เก็บยาก สาดดีเซ่จ้ะ เห็ดตรงนี้ วันละดอกสองดอก โอ้ แต่อยู่ในหญ้า อันพ่นยาเขาเอาไปหมดแล้วหรือเปล่า <laughs> แล้วแต่แบบนี้ น่ะ เดี๋ยว มีอีก แต่ว่ามันมีบ่ละดอกสองดอก เนี่ย มันอยู่แบบเนี้ย เห็ดจิกหามออกนอกป่าแหละ ตอนนี้ ดีนะใส่ผ้าคลุมหัวมา ให้มันหมุนไม่ได้จ้ะ ให้มันหมุนหัวไม่ได้ ถ้ามันหมุนหัวได้นะ มันเข้าไปกัดหัวเป็นแผลเลยจ้ะ เป็นแผลแบบแผลผุพองอะ เห็ดเดินนี่มันอยู่สาดเซเฮโล วันละดอกสองดอก นี่นะจ๊ะ โอ้ย อยู่ใต้รองเท้าก็มี เดี๋ยว วางก่อน เอาแต่ดอกพอทำความสะอาดง่ายนะจ๊ะเนาะ เกือบเหยียบ เกือบจะลงน้ำหนักไปแล้ว มันไม่เห็นเนาะจ้ะเนาะ บังหมด รอยใครเหยียบไปแล้วก็ไม่รู้ โอ้ย จะเอานี่ โอ้ย เอาแล้วเนาะจ้ะ มันโพด นี่นะ เอาได้อยู่แล้วอะ แตกจ้ะ นี่จ้ะ หมดละดอกสองดอก จะเหยียบ เอาได้ไหมดอกนี่ ได้อยู่จ้ะ เจอเห็ดเหลืองจ้ะ สองดอก สองดอก สามดอก โอ้ย แต่ก็ติดตรงไหน หาเพื่อนมาแล้วไม่เจอจ้ะ เจอแค่นี้ โอ้ย หัก โอ้ย นี่เลย
ช่วงอวดผลงานเนาะจ้ะเนาะ ออกจากป่ามาแล้วจ้ะ อันนี้ผลงานของป้านกตะกร้าสีฟ้าจ้ะ ได้เห็ดแตดำอย่างหลาย นี่ของป้าแดงสองถัง อันหนึ่งทำความสะอาดแล้ว อันหนึ่งยังไม่ได้ทำความสะอาดจ้ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้ด้วยจ้ะ ขอบคุณมากๆ จ้า ที่รับชมจนจบจ้ะ